เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ลงทะเบียนไปแล้วมีวิธียกเลิกไหมใครอยากรู้บ้างก่อนไปก่อนไปฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะตอนนี้หลายๆคนกังวลใจและลงทะเบียนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทไปอยากจะยกเลิกจริงๆเลยนะคะสอบถามเข้ามาว่ามีวิธียกเลิกไหมนะคะเกดไปหาข้อมูลมาให้ทุกคนแล้วซึ่งหลายๆคนเนี่ยยังไม่ทราบนะคะบางคนก็ทราบมาแล้วแต่วันนี้จะมาแชร์ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าวิธีการยกเลิกมีไหมและทำอย่างไรมีผลอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับวิธีการที่มีการแชร์กันในโซเชียลถึงวิธีการยกเลิกสิทธิ์เงินดิจิทัลนะคะ ทุกคนเขาได้บอกไว้แบบนี้นะคะ ว่าเมื่อเราเข้ามาที่หน้าแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วนะคะ ให้เราเข้าไปที่ตั้งค่าตรงนี้นะคะ เราเจอหลายเมนูแบบนี้นะคะ ให้เลือกจัดการข้อมูลบริการค่ะ เราจะเห็นเลยนะว่าข้อมูลการบริการที่เราใช้ไปมีอะไรบ้าง หนึ่งในนั้นก็จะมีการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ตนะ ให้กดเข้าไปแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เขาก็ให้เลือกยกเลิกสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลค่ะ หน้าจอก็จะโชว์แบบนี้เลยนะคะ ว่ายกเลิกสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูล แล้วเขาก็ให้เลือกยกเลิกสิทธิ์ค่ะ ซึ่งวิธีการยกเลิกสิทธิ์อันนี้นะคะ ก็มีการแชร์ต่อกันในสื่อโซเชียลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นการยกเลิกการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ตของเราด้วยหรือเปล่า
ใครอยากจะทำบ้างแต่เกดบอกไว้เลยนะคะว่าวิธียกเลิกสิทธิ์เนี้ยที่มีการแชร์กันในตอนนี้นะคะบอกไว้ก่อนว่าวิธีการนี้เนี่ยจะช่วยป้องกันการเข้าถึงข้อมูลของเหล่ามิจฉาชีพเท่านั้นหรือว่าป้องกันแก๊งคอลเซ็นเตอร์เท่านั้นเองนะคะส่วนวิธีการยกเลิกการลงทะเบียนเงินดิจิทัลที่แท้จริงนั้นนะคะก็ต้องรอดูนะคะการทำแบบที่เกดบอกไปเนี่ยเป็นเพียงการป้องกันตัวเองนะคะป้องกันการถูกมิจฉาชีพเนี่ยนำข้อมูลของเราไปใช้เท่านั้นเองนะคะใครที่ลงทะเบียนไปแล้วตอนนี้ยังไม่มีวิธีการยกเลิกนะคะทุกคนใครทำแบบนี้แล้วบ้าง มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะมีความคิดเห็นอย่างไรก็แวะมาบอกกันได้พูดคุยกันได้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ